แม่ค้าออนไลน์นะคะจะตัดแต่งภาพนะคะ ตัดแต่งยังไง background ด้านหลังจะทำให้เป็นมืออาชีพได้อย่างไรนะคะ วันนี้นะคะอ้อยมีนะคะแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะมาแนะนำนะคะ แล้วจะพาทำให้ดูด้วยนะคะ ก็คือแอป Remove BG นะคะ วันนี้อ้อยจะมาทดสอบนะคะว่ามันสามารถตัด background ด้านหลังนะคะ ง่ายๆ ภายใน 5 วินาทีได้อย่างไร ไปลุยกันเลยค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การนะคะตัด background นะคะยังไงให้เสร็จภายใน 5 วินาทีนะคะ เรามาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้กันเลยค่ะ Remove BG นะคะ ตัวนี้เลย จิ้มแอปเข้ามานะคะ ถ้าใครยังไม่ติดตั้งก็สามารถเข้าไปติดตั้งนะคะ ใน Play Store นะคะ หรือ App Store ได้เลยนะคะ เปิดเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราก็จิ้มที่อัปโหลดเลยนะคะ ก็เลือกรูปภาพนะคะที่เราจะตัดนะคะ เดี๋ยวรูปไหนดีนะรูปนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็จิ้มเลือกที่รูปแล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ ก็รอสักครู่เดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ background เราก็ได้แล้วนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ก็สามารถตัด background ออกได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ รูปนะคะที่ตัด background แบบมืออาชีพของเราก็จะอยู่ในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถนำไปตัดแต่งได้เลยค่ะ